การปราบปรามการพนันในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจีนเมียนมาคือจุดเริ่มต้นของรัฐบาลจีนในการปราบปรามทุนจีนสีเทา แม้ในตอนนั้นรัฐบาลจีนไม่สามารถเข้าไปบังคับให้ปิดคาสิโนหรือบ่อนการพนัน แต่ก็ใช้มาตรการทางอ้อมด้วยวิธีการปิดด่านชายแดน เมืองลาที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นลาสเวกัสลุ่มน้ำโขงกลายเป็นพื้นที่ร้างในทันที หลังเมืองลาถูกปิดในปี 2548 เกิดการมองหาทำเลใหม่ในการลงทุนของทุนจีนสีเทาที่ต้องไม่มีปัญหาการเมืองภายในเหมือนเมียนมา บ่อเต็นชายแดนจีนลาวคือพื้นที่เป้าหมายต่อมา Entertainment Complex แห่งนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นเมืองคาสิโนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน แบบจำลองที่ถูกวางให้เป็นหัวหอกของการพัฒนาภาคเหนือของลาว แต่ไม่นานก็กลายเป็นแดนสนธยา มีนักพนันชาวจีนถูกจับเป็นตัวประกันเพราะไม่จ่ายหนี้บ่อยครั้ง ก่อนจีนจะออกคำเตือนห้ามพลเมืองเดินทางไป ท้ายที่สุดบ่อเต็นเมืองใหม่หรือโกลเด้นบ่อเต็นก็ถูกกวาดล้างในปี 2554
จริงทีนี้ลาวเนี่ยเขากับจีนเขาสัมพันธ์กันเขาก็ยอมให้ นะครับให้ตำรวจจีนเนี่ยเข้ามาปฏิบัติการจับไล่จับไอ้พวกที่มันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมพวกนี้ สุดท้ายลาวก็ตัดสินใจ สั่งปิด
หลังกัมพูชาประกาศแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลและเป็นเมืองยุทธศาสตร์รองรับโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ BRI ในปี 2555 สีหนุวิลเติบโตอย่างก้าวกระโดด หลายคนกล่าวขานเป็นเซินเจิ้นน้อย การพัฒนาไหลบ่า ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาสนับสนุนธุรกิจคาสิโนผลักดันให้เป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คาสิโนออนไลน์เริ่มขยายวงกลายเป็นการหลอกลวงอาชญากรรม จนปี 2562 หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของจีนและกัมพูชาทำงานอย่างใกล้ชิดกันมากขึ้น การกวาดล้างทุนจีนสีเทาทำให้เกิดการอพยพเคลื่อนย้ายของทุนจีน ส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ สีหนุวิลว่างเปล่าในชั่วข้ามคืน
มีแค่2ประเทศที่อนุญาตให้มีคาสิโนออนไลน์ถูกกฎหมายคือกัมพูชากับฟิลิปปินส์ณตอนนั้น ปรากฏว่าพอจีนเขารู้แล้วว่าคนมันไม่ได้ข้ามไปเล่นอย่างเดิมมันเล่นผ่านไออินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาก็เลยมีมาตรการทางการของจีนก็คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ก็แถลงการอย่างเป็นทางการไปถึง2รัฐบาลว่าให้จัดการให้สิ้นซาก ให้ปิดพูดง่ายให้ปิด
จากเมืองเล็กๆมีถนนสายเดียวในเขตพื้นที่ปกครองตนเองในรัฐฉานกลายเป็นเมืองที่มีการเจริญเติบโตด้านอาชญากรรมออนไลน์ เปลี่ยนแปลงเล้าก่ายให้มีความคึกคัก ทุนจีนจากสีหนุวิลที่เข้ามาลงทุนเล้าก่ายให้เป็นไชน่าทาวน์แห่งเมียนมา แต่ท้ายที่สุดปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุนจีนสีเทาโดยรัฐบาลจีนเกิดขึ้นในเล้าไก่ หัวหน้าขบวนการซึ่งเป็นผู้นำ3 ใน 4 ตระกูลดังที่ปกครองเล้าไก่ถูกส่งตัวให้จีนพร้อมสัญญาณการล่มสลายของเล้าไก่กับทุนจีนสีเทา พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างสามเหลี่ยมทองคำหรือ Kings Roman เป็นอีกจุดที่ทุนจีนสีเทาเข้ามารวมกลุ่มก่ออาชญากรรมออนไลน์หลังสถานการณ์โควิด -19 เมื่อผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นพลเมืองจีนทำให้จีนยื่นคำขาดในการกวาดล้าง
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาบทเรียนทั้งที่เมืองลาบทเรียนทั้งที่ บ่อหานบ่อเต็นเนี่ยมันส่งผลเยอะถ้าเขาต้องปิดตัว เนาะเขาก็เลยจัดการให้โดยการยอมอันนี้ประมาณสิงหาปีนี้แล้วยอมให้ทางการจีนเนี่ยส่งตำรวจมาปฏิบัติการไล่จับคนที่มีหมายหรือว่าเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์รวมถึงแก๊งสแกม ในคิงโรมัน ใช้เวลาได้ประมาณเดือนหนึ่ง มีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามคนออกนอกบ้านตอนคืนคือถ้าเคยไปคิงโรมันจะเข้าใจว่าการห้ามออกบ้านกลางคืนหรือว่าห้ามเข้าออกเขตมันเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็มีการเข้าไปกวาดล้าง
ทุนจีนสีเทาพยายามกลับเข้าไปทั้งสีหนุวิลเพราะอาคารโครงสร้างยังมีแต่ท้ายที่สุดถูกตำรวจจีนและกัมพูชาปราบปรามส่งตัว 130 คนกลับจีนเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา หรือชายแดนไทยเมียนมาที่ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นเมียวดีก็คือจุดที่พบการกระจายตัวของอาชญากรรมออนไลน์ที่แตกมา เมืองใหม่อย่าง KK Park และชเวโกโกถูกระบุว่าเป็นอาชญากรรมออนไลน์ระดับโลกที่มีผู้เสียหายหลากหลายเชื้อชาติ ภาพการนำคนจีน 900 กว่าคนกลับทางสนามบินแม่สอดจังหวัดตากโดยทางการจีนเข้ามารับตัวสะท้อนภาพการมีอยู่ของกลุ่มทุนจีนสีเทาภายใต้เงากองกำลังในพื้นที่ที่ดูแล แต่การประกาศจากกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ BGF ทั้งที่ก่อนหน้านี้เปลี่ยนชื่อเป็น KNA ได้ขีดเส้นตายให้ทุนจีนออกจากพื้นที่ภายใน 6 เดือน ทั้งที่กองกำลังได้รับเงินในการดูแลมากกว่า 6,000 ถึง 7,000 ล้านบาทต่อปี ทำให้เห็นว่ารัฐบาลปักกิ่งมีอำนาจและบทบาทอย่างมากกับการกวาดล้างโดยเฉพาะในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าส่วนหนึ่งเพราะมีผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นพลเมืองจีน นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน